สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในการพัดพาจี้กับผมครับผ่านมาบัญชีครับผม และคลิปในวันนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนั่นก็คือกันดั้มฟีนิกซ์ หากล่องไม่เจอ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะคือตัวที่ใครหลายคนบอกว่าให้ผมมารีวิวให้หน่อยนะครับมันมาแล้วนะฮะขอโทษที่มาช้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเจ้าฟีนิกซ์ตัวนี้นะฮะโอ้ยสวยบาดจิตบาดใจมากจะสวยขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยครับ เอาแล้วครับตอนนี้เราอยู่กับกันดั้มเฟเน็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวนี้สวยจริงจริงเต็มร้อยให้เต็มร้อยไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะแต่ก็ที่ไปรีวิวนะฮะเดี๋ยวขอบอกให้มันอินจัดๆเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องของตัวนี้นะครับผมเนื้อเรื่องส่วนนี้นะครับผมหามาพอสังเขปนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็มาเสริมเพิ่มเติมกันได้นะครับถือว่าได้ความรู้และข้อมูลให้กันและกันนะจ๊ะโอเคมันเริ่มกันเลยเจ้ากันดั้มเฟเน็กตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามันคือ3ปาฏิหาริย์ของกันดั้มยูนิคอนครับผมแต่ว่าน่าเสียดายที่เจ้ากันดั้มเฟเน็กตัวนี้นะฮะไม่ได้โผล่มาในลายหลักของยูนิคอนนะครับจะโผล่มาในภาคเสริมของ The Movie นะครับผมจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะมันมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่ามันมาโผล่แบบเต็มอิ่มใน The Movie นะครับผมอ่ะทีนี้ฮะจุดกำเนิดของเจ้าเฟเน็กนะครับผมมันมาจากกลุ่มคนที่สร้างยูนิคอนเนี่ยแหละผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อกลุ่มที่มันสร้างยูนิคอนนะฮะโอเคทีนี้ฮะก็กลุ่มเนี้ยมันสร้างยูนิคอนใช่ไหมครับแต่ทีนี้ กลุ่มของสหพันธ์นะฮะ อยากได้กันดั้มสักตัวนะครับผมก็เลยไปรู้ว่าไอ้กลุ่มเฮียเนี่ยไอ้แม่งมันสร้างกันดั้มแล้วกูขอสักตัวได้ไหมอ่ะกลุ่มนั้นนะฮะก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ไอ้เฮียจะเอายังไงดีว่าอย่างงุ่นอย่างงี้จะให้ดีไหมอ่ะกูให้แบบแปลงมึงไปสร้างเองเลยนะครับผมกลุ่มสหพันธ์นะฮะก็เลยไปสร้างนะครับสร้างกันดั้มขึ้นมาเองก็คือสร้างเจ้าเฟเน็กขึ้นมานะครับผมทีนี้เพื่อนๆสงสัยไหมฮะว่าทำไมกลุ่มสหพันธ์นะฮะถึงต้องการกันดั้มสักตัวนะครับเหตุผลก็เพราะว่ากันดั้มที่สหพันธ์มีนะฮะมันพังไปแล้วนะครับผมและเป็นตัวสำคัญด้วยนะฮะก็พังไปหมดแล้วนะครับซึ่งเป็นสหพันธ์จะให้คนนับถือมึงไม่มีกันดั้มไม่ได้เหมือนขับรถไม่มีพระในรถไม่อุ่นใจมันไม่อุ่นใจฮะก็เลยต้องมีกันดั้มสักตัวเป็นสิริมงคลแต่กลุ่มนะฮะผมนั่นแหละก็เลยสร้างเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าในตอนแรกๆนะมันสร้างมาเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่มีคนขับนะครับเพราะว่าขับมันต้องเป็น New Type ใช่ไหมแต่ตอนที่มันมาครั้งแรกๆมันยังไม่บอกว่าคนขับคือใครนะครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะคนขับก็ได้มาเปิดตัวในภาค The Movie ก็คือลิตะนะครับผมสำหรับใครที่ไปดู หนังแล้วก็จะรู้ใช่ไหมฮะว่าคนขับจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลยนะครับผมนะครับเหตุการณ์ต่อมาก็คือเจ้าเฟเน็กก็หายไปเลยนะครับจากการที่มันได้เกิดเหตุการณ์คลุ้มคลั่งขึ้นนะฮะถ้าเหล่ายูนิคอร์นเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดการรวมพลังอะไรรวมเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้มันจะทำให้เฟเน็กเนี่ยแหละคลุ้มคลั่งนะครับแล้วเฟเน็กก็ฆ่าแม่งทั้งกองทัพเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นเฟเน็กอีกเลยนะครับนั่นคือข้อมูลที่ผมหามาได้มาเสริมเติมแต่งได้นะครับทีนี้เราไปดูรีวิวกันเดี๋ยวครับไปเลย โอเคครับเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับผมเรียกได้ว่าผมตื่นเต้นกับตัวนี้มากๆเลยนะครับถึงว่าการเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนแต่ตัวนี้มันไม่เคยที่จะเก่าเลยนะครับผมเจ้าเฟนิกซ์เนี่ยนะฮะชื่อมึงเรียกยากมากนะครับผมเริ่มจากไล่ detail หัวนะครับแล้วก็พร้อมจุดขยับตั้งแต่บนลงล่างไปเลยนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยครับ นี่เริ่มจากหัวก่อนนะครับผมหัวของเจ้าเฟนิกซ์นะฮะสามารถที่จะหมุนได้360องศาที่สำคัญยังไม่พอนะฮะมันเป็นจุดขยับที่ผมรู้สึกว่าสนใจมากๆก็คือมันสามารถที่จะอย่างนี้ได้นะฮะโอ้ถ้าปวดหัวปวดหัวปวดหัวไอ้เหี้ยปวดหัวไม่คือกูทำจนมันปวดหัวเนี่ยนะฮะภาพไม่ใช่นะฮะก็คือมันสามารถที่จะขยับต้นคอได้นะครับปกติแล้วเราจะเห็นกันดั้มแค่ขยับหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่นี่หมุนได้ทั้งต้นคอเลยซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะครับผมโอ้โห ส่วนเรื่องดีไซน์ฮะไม่ต้องพูดถึงครับช่างดูอลังการมากๆเลยนะฮะผม ดีไซน์ก็ถือว่าดูดีนะฮะผมนี่สวยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีทองและดูแบบด้านๆนะแต่ว่ารายละเอียดอะไรก็ไม่ได้ดูจมเลยนะเห็นไหมชัดเจนนะฮะสวยมากเลยนะครับผมนี่ถ้าสังเกตได้ว่าตามันจะเบี้ยวๆเพราะกูติดสติ๊กเกอร์เบี้ยวนะครับผมน่าสงสารจริงๆเลยนะฮะเกิดมาเป็นกันดั้มของกูโอเคส่วนต่อมาฮะก็คือส่วนของลำตัวนะครับลำตัวนะครับก็จะเหมือนพวกยูนิคอร์นเลยนะฮะต่างกันแค่สีนะครับจุดขยับนะฮะขยับเอวได้นะครับผม สวยจังเลยอ่ะ นี่หมุนได้ด้วยนะครับแล้วก็ขยับแบบนี้ได้นะฮะขยับเอวแบบหันนิดนึงยกนิดนึง ให้อารมณ์แบบเหมือนสาวน้อยไปเที่ยวผับครั้งแรกเปิดเพลงจิบเหล้าแล้วก็ยกนิดนึงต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 ึง
เงียนเว้ย
ส่วนด้านหลังฮะด้านหลังก็จะเป็น jetpack นะครับผมมี4ไอพ่นด้วยกันนะฮะ4สูบด้วยกันนะครับผมเรียกได้แว้นพ่องตายนะฮะแว้นพ่องตายเร็วปูดปาดปีดปูดนะฮะผมเร็วชิบหายนะฮะทุกวันนี้ยังไม่มีใครจับได้เลยนะครับยกเว้นผมนะฮะเพราะว่าผมจับอยู่นะครับผมนี่เทพสุดในจักรวาลกันดั้มก็คือกูเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีตรงแท่นตรงนี้นะฮะที่จะเอาไว้ใส่จุดจุดจุดเดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายนะครับผมแต่ว่าคนดูก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะอุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ส่วนต่อมาของ Jetpack นะฮะก็จะมีตรงนี้ฮะมันก็คือ saber นะครับผม แต่ว่าเขาให้มาเป็น <coughs> เขาให้มาแค่เนี้ย ซึ่ง มันไม่ได้ให้ตัวลำแสงมาให้แค่ก้านมานะครับผม เพราะอาจจะเพราะว่าอุ้ย ขึ้นขาว เนี่ยแหละดูขึ้นขาวคือถ้าอีกนิดนึงอ่ะหักเนี่ยโยกโยกโยกได้อ่ะหัก กูมั่นใจเลยถ้ากูจับไปเรื่อยๆหัก ก็เป็นจุดที่ควรระวังนะครับผมนี่ผมเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว ไอ้เหี้ยจำตาจะไหลเพิ่งได้มาจะหักแล้วแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมบอกเลยว่าถ้าใครซื้อตัวเนี้ยหรือตัดสินใจจะซื้อเล่นตัวเนี้ยให้ระวังตรงนี้ดีๆตรงนี้เลยฮะ จุดนี้จุดเดียวเลยฮะนี่ จุดนี้นะอาจจะดูแบบจุดเดียวเองพี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก้องแก้งนิดเดียวเอง จุดเนี้ยแหละแม่งโคตรสำคัญเลยเพราะแม่งหลุดง่ายมากดู เนี่ยมันไม่มีอะไรยึดติดกันเลยเว้ยมันแค่ใส่เข้าไปแค่เนี้ย แค่นี้เองแล้วแบบมันดึงออกง่ายมากแล้วก็ติด เหมือนแน่นนะแต่แบบจัดท่าหรือว่าถ้าล้มนิดนึงหรือว่าถ้าทำตกนิดนึงคือจากนี้ต่อไปก็เหมือนโดนทานอสดีดนิ้วอ่ะ หายไปเลยอ่ะ ระวังด้วยนะฮะจุดนี้ระวังจริงๆนะครับผมส่วนต่อมานะครับคือส่วนของเรื่องแขนนะฮะแขนนี่ต้องบอกว่าโหสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขยับให้ดูก่อนนะนี่ขยับได้อย่างนี้เลยเอาติดเขาติดเขานี่อย่างนี้เลยนะฮะ360องศานะครับแล้วก็ โอ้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 แข็ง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 ตรงนี้แข็งแข็งนี่แข็งแข็งแข็งปกเลยของใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละฮะแข็งระวังหักเลยไอ้สัตว์ก็แขนนะฮะสามารถจะงอได้ขนาดนี้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะงอได้ประมาณนี้นะฮะผมอ่ะโอเคนะส่วนเรื่องของดีไซน์นะครับก็คือเหมือนกันเลยฮะแต่ว่า ผมชอบในการจินตนาการของเขาให้มันเป็นแบบสีทองกับสีฟ้ามันสวยมากเลยอ่ะซึ่งมันดูดีนะอ่ะลืมอีกจุดหนึ่ง มันสามารถที่จะขยับอย่างนี้ได้นะครับปึ๊บ ขยับให้กูสิข้างนี้ปึ๊บนี่ขยับอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าไปขยับมันเยอะนะฮะมันหลุดง่ายมากเลยนี่เห็นมันหลุดแล้วมันไม่มีอะไรยึดติดกันเลยนะฮะมันแค่เหมือนแค่แบบเสียบเข้าไปแค่เนี้ยแค่นี้เองนะฮะมันไม่มีตัวยึดอะไรที่ทำให้แน่นเลยนะครับผมส่วนต่อมานะฮะนั่นก็คือส่วนของกระโปรงนะครับผมเรียกได้ว่ากระโปรงดีไซน์มันค่อนข้างจะสวยอยู่นะให้ดูจุดขยับกันก่อนนะครับจุดขยับนะฮะสามารถที่จะขยับแบบด้านหน้าอย่างนี้ได้นะฮะนี่ เอาไว้เรียกตัวผู้นะฮะ ต่อมานะฮะก็คือสีข้างนะครับสีข้างก็สามารถที่จะ ยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผม ส่วนด้านหลังก็ขยับตรงนี้ได้เจ๋งมากเลยนะปกติด้านหลังของกันดั้มเราจะไม่ค่อยเห็นจุดขยับกันนะแต่อันนี้เจ๋งอยู่นะนี่ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้หลุด นะฮะเมื่อกี้มันไม่ใช่จุดขยับนะครับกูติดไม่แน่นนะฮะมันเลยโยกขยับนะครับผม <laughs> มันขยับไม่ได้นะฮะขอโทษด้วยครับผมตั้งแต่เห็นกระโปรงกันดั้มมานะไอ้นี่แม่งสวยสุดแล้วรู้สึกว่าแม่งแบบ มันดูดีอ่ะแล้วชอบด้านหลังมันมาก detail ด้านหลังสวยมากเห็นไหม นี่มันจะเป็นไอพ่นเจ็ตด้านหลังเห็นไหมแล้วก็จะมีสีฟ้าอยู่ข้างในโคตรสวยสวยมากเลยดูดีมากเลยนะฮะขนาดข้างๆอ่ะ รู้สึกข้างๆยังสวยเลยอ่ะไม่ได้อวยนะแต่ส่วนตัวคือแบบแม่งเท่อ่ะสวยมากเลยนะครับผมส่วนต่อมานะฮะก็คือส้นตีนนะฮะขานะครับแหนสวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูการขยับก่อนนะฮะขาสามารถเตะได้ขนาดนี้นะฮะ ชุบ ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่ได้สูงมากนะครับกลางๆนะ ส่วนเตะหลังครับไปเลยลูกพ่อโอ้โหก็ได้ประมาณนี้นะครับผมถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ขยับตรงเท้าได้นะครับนิดหน่อยแต่หมุนไม่ได้นะหมุนไม่ค่อยได้เยอะนะเพราะว่าติดตรงข้างๆนี้นะครับผมก็ขยับตรงปลายได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับผมนิดหน่อยเองนะฮะ เข่านะฮะเข่าเหมือนขยับได้แต่ขยับไม่ได้นะฮะกูพูดเฉยๆนะครับผม ส่วนเรื่องดีไซน์ของขานะครับแม่งสวยอะ จะพูดคำว่าอะไรดีวะหัวดอเหรอไม่ใช่ มันสวยมากเลยอะคือดูดิเห็นไหมดีไซน์รายละเอียด detail แม่งเก็บทุกจุดจริงๆสวยมากเลยนะฮะให้ดู detail เล็กๆที่ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะดูอย่างเช่นอันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าใครซื้อไปต่อนะนี่เพื่อนๆจะได้ต่อชิ้นนี้ด้วยนี่คือชิ้นที่เล็กมากนะฮะผมแกะให้ดูนี่ชิ้นเท่านี้เองนะฮะไม่รู้ว่ามีประโยชน์ที่อะไรแต่ว่าเขาให้มานะครับผม นี่มันติดแค่นี้เองให้มันดูแบบมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนข้าวผัดกะเพราที่มีไข่ดาวเยิ้มเงี้ยเปรียบเทียบซะกูหิวเลยต่อมานะครับเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดที่เราต้องตื่นเต้นกับเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือเรื่องของ option เสริมของมันนะครับผม option เสริมนะครับมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับชิ้นแรกเลยนะครับขอเปิดด้วยโล่ครับเนาะโล่ของเจ้าเฟนิกซ์นะฮะก็คือเหมือนในยูนิคอร์นเป๊ะเลยนะครับสีขาวนะฮะแล้วก็สีดำนะครับผมนี่ก็คือเป็นสีทองนะครับผมถือว่าสวยมากเลยนะผมชอบอะไรที่เป็นสีทองกับสีน้ำเงินมากเลยมันดูแบบดูเข้ากันแปลกๆแล้วก็ดูสวยมากเลยนะฮะผมเดี๋ยวผมติดให้ดูนะโอ้ เท่จังเลยนะฮะสวยไหมฮะติดโล่แล้วดูเท่นะฮะนี่แค่ชิ้นแรกนะครับต่อมานะฮะก็คือไรเฟิลนะครับผมไรเฟิลเรียกได้ว่า detail รายละเอียดก็สวยนะสวยอยู่นะครับผมนี่แล้วมันจะมีลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะลูกเล่นที่กูไม่เคยชอบเลยนะฮะผมก็คือปลายกระบอกปืนนะฮะมันแบ่งเป็น2จังหวะก็คือจังหวะแรกก็คือชิ้นนี้จังหวะ2ก็คือ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะฮะนี่ชิ้นเล็กๆนี่แหละฮะแล้วก็เห็นรูนี้เห็นไอ้แท่งเล็กๆนี่ไหม ขยับเยอะๆหักแน่นอนฮะโคตรไม่ชอบเลยทำไมต้องทำแบบชิ้นให้มันดูหักง่ายด้วยไม่เข้าใจแกช่างมันกูก็ซื้ออยู่ดีพอประกอบมาเราก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีคันจับตรงนี้นะครับผมนี่โอเคนะ ปืนก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับคเด ก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เป็นไงเท่ไหมนี่พอติดปืนมาปุ๊บ ดูโหดขึ้นมา 70% นะครับผม เป็นไงครับ สุดยอดนะฮะชิ้นต่อมาครับเรียกได้ว่าชิ้นนี้ทำให้มันเป็นที่น่าจดจำและเป็น the best เลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือ ทาดา ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะเพราะผมลืมชื่อมันไปแล้วแต่ว่า มันใหญ่ได้ใจมากนะฮะนี่มันจะใหญ่ประมาณนี้นะครับผมให้ดู detail ก่อน โอ้โหโคตรสวย เดี๋ยวผมติดให้ดูเลยทาดา โอ้โหเรียกได้ว่าแม่งใหญ่คับจอจริงๆเป็นไง ยังไงสวยไหมโอ้โห สุดยอดสุดยอดมากพูดเลยว่าตัวนี้เท่มากมากเดี๋ยวผมจะหมุนให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งเป็นไง หูย นี่ไงสวยไหม ไอ้ซาดโคตรสวยเลยสวยมากเลยไง โอ้โห ไอ้เหี้ยสวยมากเดี๋ยว นี่ เป็นไง อุ้ย สวยมาก โอเคโดยรวมเจ้าตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่กำลังอยากจะเริ่มเล่นกันดั้มแล้วอยากจะเล่นแบบสวยๆและเจ๋งๆแบบโหดๆไปเลยผมแนะนำนะตัวนี้เลยฮะเพราะว่าราคาที่ผมได้มามันอยู่ที่ประมาณ800นะครับผมแต่ว่าราคาตามตลาดตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ผมได้มา800นะรวมส่งด้วยนะครับผมก็ถือว่า work มากเลยแล้วก็สวยมากเลยนะครับผมอ่ะผมลืมบอกว่าผมได้จากร้านไหนนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครจะเล่นจริงๆนะผมแนะนำเรื่องหนึ่งก็คือเล่นแล้วหากล่องเก็บดีๆหาเก็บชิ้นส่วนดีๆเพราะว่าตัวนี้หลุดง่ายมากถึงแม้ว่ามันจะสวยขนาดไหนอลังการขนาดไหน detail สวยแค่ไหนแต่มันหลุดง่ายมากครับมันมีหลายจุดที่จับปุ๊บก็หลุดปั๊บแต่สรุปเลยใครอยากลองเล่นตัวนี้ไปลองดูเพราะว่าซื้อมาจัดท่านิดๆหน่อยๆก็สวยสุดยอดแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวกันดั้มฟีเน็กนะผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับขอโทษที่ห่างหายไปนานจากการรีวิวกันดั้มไปทำอะไรซี้ซั้วไม่รู้นะครับแต่หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับผมสำหรับคลิปแจกของนะครับผมเตรียมแผนไว้แล้วว่าเดือนมกราผมจะทำนะแล้วก็ฝากติดตาม PunPla.G ด้วยนะครับผมขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจที่คอยติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะรายการ PunPla.G ก็จบลงเพียงเท่านี้และคลิปหน้าเป็นก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ